คำถามที่มันยังไร้คำตอบ ความรักที่มันยังคงไร้ทางออก ไม่รู้พรุ่งนี้จะยอมปล่อยมือเธอไปหรือไปต่อกดดัน ที่ยังคลึงคลึงกลางกลาง อยู่ยังสับสน ทนมองเธอทุกวันด้วยความปวดร้าวใจ ก็รู้รักกันมันมีแต่หวั่นไหว แต่รู้เลิกกันก็คงต้องเสียใจ อึดอัดใจทุกคืนวันสับสนในใจไม่รู้จะต้องตัดใจ เลือกทางไหนจะรักหรือเลิกหัวใจก็เจ็บเท่ากัน
ยอมรับ ว่ามันคือโชคชะตา ยอมรับ ว่าฟ้าให้เราพบเจอกัน แต่ฟ้า ให้รักกันไปเจ็บไปทำไมถึงแกล้งกันอยากมี สักวันที่ฟ้าเป็นใจ อยู่ยังสับสน ทนมองเธอทุกวันด้วยความปวดร้าวใจ ก็รู้รักกันมันมีแต่หวั่นไหว แต่รู้เลิกกันก็คงต้องเสียใจ อึดอัดใจ ทุกคืนวันสับสนในใจไม่รู้จะต้องตัดใจ เลือกทางไหนจะรักหรือเลิกหัวใจก็เจ็บเท่ากัน สุดท้ายก็รักกันไป ทรมาน
<laughs>
คุณภพ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะคุณภพ ต่อไปเนี้ยขอให้เจอแต่เรื่องดีๆไม่เจอเรื่องแบบนี้อีกนะคะ
ก็เพราะน้าสาชอบทำบุญทำทานนะสิครับ ผลบุญถึงได้เผื่อแผ่มาถึงผม ผมได้รอดตายมาได้
หมั่นไส้ ไปจบเก่งอย่างนี้สิ น้าเราก็ถึงทั้งรักทั้งหลง
Daddy
แคท แคท Daddy คิดถึงแคทที่สุดเลย รู้ไหม ตอนแรก Daddy คิดว่า Daddy จะไม่ได้กลับมาเห็นหน้าแคทอีกแล้ว
ต้องกลับมาสิคะ แคทไม่ยอมให้ Daddy ตายหรอก Daddy ต้องอยู่กับแคทตลอดไปนะ
ตกลง Daddy จะอยู่กับแคทตลอดไป
คุณพ่อคะ
หืม
น้องแคทรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอคะ ตอนแรกนึกว่าคุณพ่อจะปิดไว้ซะอีก
ตอนแรกก็ตั้งใจจะปิดอะ แต่พอดี
ยินดีต้อนรับกลับมานะคะคุณไตรภพ พิมเป็นห่วงคุณแทบแย่เลยค่ะ
พี่พิมพ์ไม่น่าบอกเรื่องคุณไตรภพกับเยแคทเลยนะคะ เด็กๆอย่างนั้นเขาไม่มีวันรับได้หรอก
พี่โดนทุกคนรุมด่ามาเยอะแล้วนะ ไม่ต้องซ้ำเติมพี่อีกคนหรอก พี่อุตส่าห์ดีใจที่พัดกับคุณไตรภพกลับมาอย่างปลอดภัยนะ
พี่พิมพ์มีอะไรหรือเปล่าคะ ถึงได้เข้ามาหาพัดถึงในห้อง
เข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ทำให้พี่รู้สึกว่าพัดไม่ควรประมาท พี่อยากจะให้พัดจดทะเบียนสมรสกับคุณไตรภพ เพราะถ้าคุณไตรภพเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆอ่ะพัดจะได้ไม่ลำบาก
พี่พิมพ์ก็รู้ไม่ใช่เหรอคะ ว่าที่พัดแต่งงานกับเขาก็เพื่อใช้หนี้ แล้วใครเขาจะยอมจดทะเบียนกับพัดล่ะคะ
แต่ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วนี่ พี่ก็เห็นว่าพัดกับคุณไตรภพก็สวีทกันดีออก จะเปลี่ยนเป็นจดทะเบียนนะก็คงไม่แปลกหรอกนะ
ก็ ไม่เห็นจะสวีทอะไรขนาดนั้น ธรรมดานี่คะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพัดเป็นคนขโมยเงินของเขา แค่เขาไม่จับไปส่งตำรวจนี่ก็บุญแล้วล่ะค่ะ ถ้ายังจะหวังอยากได้สมบัติเขาอีก มันก็ทุเรศเกินไปนะคะ
งั้นก็ตามใจจ้ะ แต่ถึงยังไงก็ตามพี่ก็คิดว่าพัดอ่ะควรจะจดทะเบียนรับยายแคทเป็นลูกบุญธรรม
เกี่ยวอะไรกับน้องแคทล่ะคะ
ก็อย่างที่พี่บอกไงจ๊ะ เพื่อความไม่ประมาท เพราะถ้าคุณไตรภพเป็นอะไรขึ้นมายายแคทก็แทบจะไม่เหลือใครเลย แต่ถ้ามีพัดเป็นแม่บุญธรรมคอยดูแลเขาก็คงหมดห่วง แล้วเรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับทรัพย์สมบัติอะไรด้วยนะ พัดก็ไม่ต้องลำบากใจนี่
คุณคิดว่าไงคะ
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรเสียหายนี่ เพียงแต่ว่าผมแปลกใจนิดหน่อยว่าทำไมคุณถึงอยากรับยายแคทเป็นลูกบุญธรรม
ก็ฉันเห็นว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาว่างให้แกนะคะ ถ้าเกิดว่าฉันเป็นผู้ปกครอง ฉันก็จะสามารถจัดการเรื่องเรียนแล้วก็เอกสารต่างๆให้แกได้นะคะ
ผมก็นึกว่าที่คุณอยาก เป็นแม่ยายแคทก็เพราะว่าคุณ ชอบพ่อของแกมากกว่า
อย่าพูดอย่างนั้นเลยค่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก
พัด
คนปากเสีย อคติ เจ้าคิดเจ้าแค้น หลงตัวเอง แถมยังชอบหวานเสน่ห์กับเขาไปทั่ว ใครชอบเข้าไปหลงกับบ้าแล้วล่ะค่ะ
หลอกด่าผมซะงั้น
คุณก็ชอบแกล้งฉันแบบนี้บ่อยๆ โดนเข้าไปบ้างเป็นไงล่ะ
ไม่ชอบหาว่าคนอื่นเขาเจ้าคิดเจ้าแค้น คุณเองก็ด้วยแหละ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ติดใจอะไรเรื่องยายแคท พรุ่งนี้ฉันจะขอไปดูรายละเอียดนะคะ
ขอบใจนะพัด
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ทุกเรื่อง สำหรับสิ่งดีๆที่คุณมอบให้ผม
คิดจะเอาคืนเรื่องเมื่อกี้ละสิ ฉันไม่หลงกลคุณหรอก
พอไอ้ไตรภพตาย สมบัติทั้งหมดก็จะตกเป็นของลูกมัน โดยที่มีน้องสาวคุณเป็นคนดูแล
ทีนี้ฉันก็ต้องบีบยายพัดให้ขายเกาะไข่หงนั่น เท่านี้ก็เรียบร้อยละ เพียงแต่เสียเวลานิดเดียวเท่านั้นเอง
ไอ้เรื่องเสียเวลาท่านมงคลไม่ห่วงหรอก ขอแค่ให้ได้เกาะมาก็พอ
เอ้า กี่พิมพ์ มาทำไมที่นี่อ่ะ
ฉันก็มีธุระคุยกับคำรณนิดหน่อย แล้วเธอล่ะ
พอดีว่าช่วงเนี้ยเนี่ยนะฉันน่ะมือตกนิดหน่อยนะก็เลยต้องกลับมาหาน้ำพริกถ้วยเก่าแก้ขัด ว่าแต่เธอยังมีธุระอะไรต้องคุยกับนายคำลนอีกเหรอฉันนึกว่าเธอสองคนผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกันแล้วซะอีก หรือว่าอยากจะกินน้ำพริกถ้วยเก่ากับฉันนะจ๊ะ
เฮ้ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดนะมาลาตี ลืมมือถือไม่ใช่เหรอ ได้แล้วก็กลับไปซะฉันจะคุยธุระต่อ
หืมรีบไล่กันเชียวนะ ทีเมื่อคืนน่ะ ไปก็ได้งั้นไปก่อนนะ กีพิมพ์กับไอ้คำรณกลับมาสุมหัวกันแล้ว
เขาเป็นพวกเดียวกันอยู่แล้วไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย
มันจะไม่แปลกไงนะคะเพราะตั้งแต่ยายพิมพ์โดนไอ้คำรณ ตั้งแต่ยายพิมพ์ทะเลาะกับไอ้คำรณอย่างรุนแรงมากเขาสองคนก็ทะเลาะกันแล้วก็ไม่คบกันอีกเลยและอยู่มาตอนนี้กลับมาดีกันเฉยเลยมาราตีว่าเขาจะต้องวางแผนอะไรบางอย่างแน่นอนแล้วเนี่ยก็มากันมาราตีออกไปด้วยนะสงสัยคงจะกลัวเรื่องตัวหาร
ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ ว่าเขาสองคนเคยทะเลาะกัน ว่าแต่คุณพอจะสืบได้ไหมล่ะ ว่าตอนนี้เขาสองคนวางแผนชั่วอะไรกันอยู่
ดูปากมาราตีนะคะทำไมจะทำให้ไม่ได้ระดับนี้แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่า
คุณไม่ต้องเอาของเข้าไปเก็บในครัวก็ได้นะคะ เดี๋ยวริกาจัดการเอง รีบไปทำงานดีกว่า เดี๋ยวสาย
อืม งั้น ถ้าผมออกเวรแล้วเราไปดูหนังกันนะ
ริกาว่าคุณกลับบ้านไปหาคุณแม่คุณดีกว่านะคะ ไม่ได้กลับตั้งหลายวันแล้วนี่ เดี๋ยวคุณแม่คุณเป็นห่วงเอา
กลับไปก็ทะเลาะกันอีก ยังไงผมก็ทำตามความต้องการของคุณแม่ไม่ได้หรอก เพราะผมเลือกแล้ว ว่าจะทำตามหัวใจตัวเองมากกว่า
ไปทำงานเถอะค่ะ มัวแต่คุยเดี๋ยวก็สายจนได้
ครับ มาเจอกันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คุณหึงฉันกับพี่อาร์ตเนี่ยนะ
ผมไม่ได้หึง แต่ผมต้องรักษาหน้า